สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีมิถุนนะครับประจำช่วงเดือนมกราคมนะครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้นะฮะยังต้องระวังไว้นิดหนึ่งครับเพราะว่าดาวพุธนะฮะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนะครับตอนนี้เนี่ยยังโคจรครับอยู่ในเรือนนะฮะคู่ศัตรูอยู่ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมุมที่จะต้องระวังเรื่องของการวิวาทะนะครับนะการที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะหรือจุกจิกนะปัญหาสารพันนะปัญหานะประเดประดังเข้ามาหาคุณในช่วงปัจจุบันนี้ช่วงนี้จึงต้องพุทโธพุทโธนะอดทนนะครับจะเป็นการดีแต่สมมติว่าถ้าคุณอดทนไม่ได้อาจารย์อยากจะระเบิดยังไงมันก็ต้องเคลียร์มันก็ต้องอย่างนี้อ่ะถ้ามันถึงขั้นนั้นจะต้องพุ่งชนก็ชนกันไปนะแต่ว่าเอาแบบพอประมาณนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมาชงเชงชงเชงกันนะฮะไอ้ตรงนั้นนะไม่เอาเอาพอประมาณดีที่สุดครับผมตามนี้นะครับคนเราเนี่ยมันมีอารมณ์เข้าใจแต่ว่ามันก็ต้องมีจุดที่เบรกและพอนะนะอย่าไปทำแบบนะตุ๊บตับตุ๊บตับนะเยอะจนเกินไปไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวข้อกฎหมายมาเกี่ยวข้องแล้วคุณจะปวดกระบาลมากกว่านี้ครับผมตามนี้นะฮะคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีมิถุนนะครับเขาเรียกว่าหนึ่งยังมีคนสนับสนุนนะอยู่เบื้องหลังแบบลับๆนะฮะนะคอยผลักคอยดันคุณนะครับแต่ว่าจังหวะตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวเนี่ยยังโคจรอยู่ในภพอรินะฮะอริในภาษาโหราศาสตร์แปลว่าอุปสรรคนะครับยังมีเหตุนะมีปัจจัยอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ต้องค่อยๆนะแก้ไขถ้าเร่งรีบจนเกินไปมันอาจจะเสียงานเสียการใหญ่ได้นะฮะเป็นแบบนั้นครับบางทีเนี่ยงานมันเยอะแต่ว่าลูกมือมันไม่มีลูกน้องมันไม่มีนะฮะมันก็ทำให้คุณนั้นอะไรปวดเศียรเวียนเกล้าก็ต้องมาทำเองลุยเองจัดระบบเองอ่ะนะมันเป็นแบบนั้นในพื้นดวงเดิมในขณะนี้ก็ขอให้อดทนนะครับส่วนเรื่องของการเงินครับตามดวงแล้วเนี่ยปัญหาก่อเกิดรายได้ไอ้สิ่งที่คุณเหนื่อยในช่วงปัจจุบันนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องของการงานเรื่องของการแก้ไขปัญหาปุ๊บเนี่ยแต่ท้ายสุดแล้วไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับมันก็จะย้อนกลับมาเป็นเงินเงินเนี่ยทำให้คุณชื่นใจและคุ้มค่ากับการเงินเนี่ยที่มีเข้ามาในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของความรักหรือคนรักนะครับจังหวะตอนนี้ปุ๊บเนี่ยระวังเรื่องของที่จันบอกครับว่าปากเสียงนะคำพูดการเจรจานะฮะอาจจะพูดจาแล้วไม่สนอนะเพราะพิงสนอหูกับคนรักหรือคนที่คุณไปจีบอยู่ในขณะนี้มันมีเหตุทำให้อะไรความสัมพันธ์มีปัญหาจากคำพูดที่มันอะไรไม่สบายใจอ่ะนะพูดไปนิดนึงปุ๊บนะ ผู้หญิงไม่ชอบเขาว่าอ้วนไปบอกเขาอ้วนปุ๊บโอ้โหเขาโกรธตายเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ยอะไรที่หลีกเลี่ยงของเรื่องเรื่องของการปะทะได้สมควรหลีกเลี่ยงเรื่องของการปะทะนะครับเป็นการดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยชวนเวียนหัวแน่อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณนั้นเป็นโสดอาจารย์ก็แนะนำว่าช่วงเนี้ย จีบใครไม่ใช่ว่าห้ามจีบแต่ว่าต้องดูว่าเขามีบุคลิกภาพแบบไหนและเราสมควรที่จะใช้อารมณ์นะคำพูดแบบไหนเข้าไปหาตัวเขานะมันจะได้เออจีบแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปแต่ว่าเขาเป็นแบบนี้นะแต่เรารู้ว่าเขาไม่ชอบแบบเนี้ยนะเขาชอบกะเพราแต่เราให้เขาไปกินคะน้าหมูกรอบตอนไปเลี้ยงข้าวแบบเนี้ยมันก็ไปกันไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ศึกษาให้ดีนะก่อนที่จะไปจีบใครนะฮะหรือให้ใครมาจีบเราในช่วงปัจจุบันนี้นิดนึงครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอส ไซน์ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ